สวัสดีครับ มีข่าวล่าสุดนะครับเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กรมบัญชีกลางนะครับเปิดเผยว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบบัตรแมงมุม และบัตร EMV Contactless สามารถจ่ายเงินค่าโดยสารรถไฟฟ้า BTS ได้ทุกสถานีแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม 2562 เป็นต้นไปครับ เพื่อเพิ่มทางเลือกนะฮะให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นอกเหนือจากการใช้บริการรถเมล์ของขสมก.นะครับ และรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT นะฮะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายรัฐบาลนะครับ ที่จะช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ลงทะเบียนในเขตกรุงเทพมหานครนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดปทุมธานี จังหวัดนครปฐม จังหวัดสมุทรปราการ และจังหวัดสมุทรสาครนะครับ โดยมีวงเงินในบัตรนะฮะ เพื่อใช้บริการขนส่งสาธารณะเดือนละ 500 บาทครับ ทั้งนี้นะฮะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ทั้ง 1.46 ล้านรายนะครับ สามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไปซื้อบัตรโดยสารรถไฟฟ้า BTS นะฮะ ผ่านเครื่อง EDC ของธนาคารกรุงไทยนะครับ ณ ห้องจำหน่ายบัตรโดยสาร บนสถานีรถไฟฟ้า BTS ทุกสถานีนะครับ จำนวน 43 สถานีฮะ ขอขอบพระคุณข้อมูลจาก www.sanook.com นะครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่สายด่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ BTS นะฮะ หรือคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยนะครับ